สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่าน หากจะกล่าวถึงพระเกจิที่มีพุทธาคมแก่กล้า พลังจิตเข้มขลัง เทพเจ้าแห่งต้นน้ำเจ้าพระยา เมืองปากน้ำโพ ท่านผู้นั้นก็คือ หลวงพ่อชอุ้มกตสาโร แห่งวัดตะเคียนเลื่อน จังหวัดนครสวรรค์ พระผู้มีเมตตาวาจาสิทธิ์ พุทธาคมแก่กล้า วัตถุมงคลที่หลวงพ่อชอุ้มท่านได้เมตตาจิตปลุกเสก ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้นำไปห้อยบูชาติดตัว ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พระกริ่งกตสาโร ที่ได้จัดสร้างในวาระสมัยครบ 92 ปี 71 พรรษา พุทธศักราช 2564 หลวงพ่อชอุ้มท่านได้กล่าวไว้ว่า อาตมาภาพ อธิษฐานจิตด้วยพระคาถาอิติปิโส 108 ให้พระกริ่งนี้มีคุณดังโอสถทิพย์ เพื่อให้ผู้ครอบครองมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ด้วยณเวลานี้ ชาวบ้านกำลังเผชิญกับโรคระบาด หลวงพ่อชอุ้มแห่งวัดตะเคียนเลื่อน ท่านจึงได้เมตตาดำริให้จัดสร้างพระกริ่งกตสาโรขึ้นมา เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหา และสาธุชนทั่วไป ได้บูชาไว้เพื่อป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ ภยันอันตรายต่างๆ และเพื่อมีไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ประพฤติดี ไม่ประพฤติชั่วครับ หลวงพ่อชอุ้มวัดตะเคียนเลื่อน ท่านยังเมตตาเสกโอสถทิพย์ น้ำมนต์ขลังศักดิ์สิทธิ์ พิชิตโรคภัย หลวงพ่อท่านได้ลงอักขระในฝรั่ง มีคำว่า นะ มะ พะ ทะ ในผลไม้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ในการรักษาโรคภัยต่างๆ รวมถึงน้ำมนต์ที่หลวงพ่อปลุกเสกด้วยพระคาถาธรรมจักร ซึ่งเป็นพระคาถาชั้นสูง หลายคนพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ศิษย์ทุกคนที่ได้ไปกราบหลวงพ่อ ด้วยบารมีของหลวงพ่อ ทุกอย่างย่อมรู้ได้ด้วยตนเอง แต่ที่เห็นแน่ๆคือ รอยยิ้มและแววตาของความเมตตา พร้อมคำกล่าวของหลวงพ่อ ขอบคุณนะที่มา หลวงพ่อชอุ้มท่านยังได้ดำริให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ฟังไว้ว่า นี่โยม อาตมาไม่ได้เป็นหมอหรอกนะ แต่ที่อาตมาได้มานี่คือ 1. ขอจากคุณพระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ก็บอกว่าญาติโยมที่ป่วยนี้มาขอให้ช่วยรักษา 2. อาตมาก็ขอบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ8รูปด้วยกันคือ 1. หลวงพ่อพระครูนิวาสธรรมขันธ์หรือหลวงพ่อผู้ 2. หลวงปู่ดิษฐ์ 3. หลวงปู่วาด 4. หลวงพ่อพระครูนิโรธธรรมประยุทธ์ 5. หลวงพ่อเดิม 6. หลวงพ่อพระคุณพระเทพคุณาภรณ์ 7. เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โต และ 8. หลวงปู่ทวด อาตมาตั้งจิตขอบารมีจากหลวงพ่อทั้ง8รูป ขอให้ท่านมาช่วยโยมให้หายจากโรคภัยต่างๆ ยังมีเรื่องราวกล่าวขานถึงพุทธคุณของโอสถทิพย์ น้ำมนต์ขลังของหลวงพ่อชอุ้ม ที่เกิดขึ้นกับฝรั่งนายหนึ่ง ได้บอกไว้ว่า ตนเองได้ประสบอุบัติเหตุ กระดูกต้นขาแตก ปวดระบมอย่างทรมาน ภรรยาได้พาไปบำบัดจากพระสงฆ์รูปหนึ่งที่นครสวรรค์ ท่านผู้นั้นก็คือ หลวงพ่อชอุ้มแห่งวัดตะเคียนเลื่อนนั่นเองครับ เพียงชั่วข้ามคืน อาการเจ็บป่วยก็หายเป็นปลิดทิ้ง เป็นเรื่องที่ตนอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมากครับ ฝรั่งรายนั้นยังบอกอีกว่า เพียงแค่น้ำธรรมดาก็ทำให้ฉันหายได้ มหัศจรรย์จริงๆ และอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่หลวงพ่อได้ดำริให้จัดสร้างขึ้นอีกหนึ่งรุ่น ก็คือพระขุนแผนแม่ตะเคียนทอง เป็นพระที่รวบรวมมวลสารที่ดีที่สุดของวัดตะเคียนเลื่อน รวมทั้งผงโอสถทิพย์ที่มีคุณเป็นทั้งคำอวยพร และโอสถทิพย์รักษาโรคภัย ให้ผู้สวมใส่มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง วัตถุมงคลนี้ได้จัดสร้างในวาระสมัยครบรอบ 93 ปี พรรษา 72 ปีพุทธศักราช 2565 พอปลุกเสกพระขุนแผนแม่ตะเคียนทองเสร็จ หลวงพ่อชอุ้มท่านได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะให้พระครูนิวิตวรคุณ เป็นพระราชมงคลวชิรสาร สุวิธานศาสนวรกิจ มหาคณิสสร บวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นราช สถิตณวัดตะเคียนเลื่อน จังหวัดนครสวรรค์ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ประกาศณวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 เกี่ยวกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง หรือแม่เลื่อน มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณเอ ขอสงวนชื่อและนามสกุลจริงไว้นะครับ ซึ่งคุณเอเป็นลูกศิษย์เก่าแก่ของหลวงพ่อ ได้เล่าให้ฟังว่า วันหนึ่งได้มีการงมไม้ตะเคียนขึ้นมาได้3ท่อน คุณเอเห็นคนส่วนใหญ่กำลังมาขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียน ก็เลยพูดขึ้นมาด้วยความคึกคะนองว่า ถ้าไม่ถูกหวยก็ลากกลับลงน้ำไป วันหนึ่ง ขณะที่คุณเอขับรถจักรยานยนต์กลับมาจากไปเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ ได้ถูกรถเฉี่ยวชน และมีความรู้สึกเหมือนว่าถูกลากไป ดังคำที่เคยพูดไว้ เมื่อคุณเอออกมาจากโรงพยาบาล ก็ได้พบหลวงพ่อชอุ้ม หลวงพ่อได้บอกว่า เราเป็นคนปากไม่ดี ต้องขอขมา ไม่งั้นอาจจะมีภัยถึงตัวมากกว่านี้ หลวงพ่อจึงได้ทำน้ำมนต์เพื่อนำไปขอขมากับเจ้าแม่ตะเคียน เมื่อคุณเอ๋นำน้ำมนต์รดเข้าไปที่ต้นตะเคียนแล้ว กลับรู้สึกโล่งใจอย่างประหลาด ทำให้คุณเอ๋รู้สึกว่าเจ้าแม่ตะเคียนมีจริง และเกิดความเคารพนับถือในตัวหลวงพ่อชอุ้ม จนเข้ามาเป็นฝีพายในวัดตะเคียนเลื่อน เมื่อมีการปลุกเสกพระขุนแผนแม่เลื่อน คุณเอ๋เป็นลูกศิษย์คนแรกๆ ที่จองพระรุ่นนี้ ด้วยความเชื่อในแม่ตะเคียนจากใจจริงครับ และวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่น เหรียญเจ้าสัวอุ้มทรัพย์ ได้ถูกจัดสร้างในวาระสมัยครบรอบ 93 ปี พรรษา 72 พุทธศักราช 2565 พระเกจิที่ร่วมในงานพิธีปลุกเสก เหรียญเจ้าสัวอุ้มทรัพย์ อาทิหลวงพ่อชอุ้มกตสาโร แห่งวัดตะเคียนเลื่อน หลวงพ่อทวนแห่งวัดใหม่ทรายมูล หลวงพ่อเพ็ญแห่งวัดเขาล้อเหนือ และหลวงพ่อรวยแห่งวัดป่ามหาลาภ พี่เอกผู้สื่อข่าวช่องคัมภีร์นิวได้บอกไว้ว่า ได้มีเรื่องที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้น คือคืนก่อนวันพุทธาภิเษกได้มีฝนตก จนถึงเช้ามืดของวันพุทธาภิเษกก็ยังมีฝนตกปล่อยๆแต่พอถึงเวลาบวงสรวงเทวาพุทธาภิเษกเวลา 7:49 น.ท้องฟ้าก็เปิด ฝนหยุดตก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งครับ และในวันนั้น พี่เอกผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวยังได้บอกไว้อีกว่า หลวงพ่อชอุ้มท่านได้ทำสมาธิจิต ยืนนิ่งไม่ไหวติ่ง ปิดวาจาไม่ยอมพูด เป็นเวลาถึงครึ่งชั่วโมงด้วยกันนะครับ ยังมีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณต้น คุณต้นได้เล่าไว้ในเพจ Facebook ว่า ตัวเองเพิ่งมีโอกาสลงวันนี้ เหตุเกิดวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ได้ไปส่งพระจองให้อา ระหว่างส่งพระเสร็จ ขึ้นรถปิดประตูปุ๊บ เสียงอะไรกระแทกรถดังขึ้นมา ได้ยินแต่เสียงเรียกชื่อ พอเปิดประตูกลับเปิดออกไม่ได้ อาจต้องช่วยกันยกประตูเหล็กออก สรุป ประตูเหล็กโค่นมาใส่ ตอนหันหลังปิดประตูแค่เสี้ยววินาที ไม่หัวก็หลัง ถ้าโดนน่าจะหนักเอาการ หนักแค่ไหนต้อง3คนช่วยกันยกแล้วลากออก ผมเชื่อเลยว่าท่านใดมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ไว้ จะเป็นสิริมงคล ไปไหนมาไหนปลอดภัยตลอดรอดฝั่ง ตั้งจิตให้นึกถึงครูบาอาจารย์ บารมีกตสาโร คุ้มครองครับ ประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อชอุ้มกตสาโร เจ้าอาวาสวัดตะเคียนเลื่อน จังหวัดนครสวรรค์ ท่านมีนามเดิมว่า นายชอุ้ม สังเดช เกิดเมื่อวันจันทร์แรม6ค่ำ เดือน 5 ปีมะเสง วันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2472 บิดาชื่อนายช้อนสังเดช มารดาชื่อนางน้อยสังเดช ที่บ้านเลขที่ 15 หมู่ที่ 2 ตำบลตะเคียนเลื่อน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ท่านได้อุปสมบทเมื่อวันอังคารขึ้น 10 ค่ำ เดือน 8 ปีฉลู ตรงกับวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2492 ณ พัทธสีมาวัดตะเคียนเลื่อน โดยมีพระเทพคุณาภรณ์ ในขณะนั้นมีสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตร ที่พระครูนิทานโพธิวัฒน์ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอเมือง วัดโพธาราม ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อชอุ้มท่านเป็นพระที่รักความสะอาด มีระเบียบเรียบร้อย เป็นพระสงฆ์ที่มีเมตตาสูง ท่านจะเคร่งครัดและคอยดูแลพระลูกวัด ทั้งในวัดและวัดต่างๆในเขตปกครองของท่านเอง ท่านเป็นพระที่ถือตรงเป็นหลัก สิ่งไหนไม่ถูก ท่านก็จะตักเตือนให้แก้ไขเสียใหม่ ท่านมีความเอื้อเฟื้อกับคณะสงฆ์และพระลูกวัด รวมไปถึงชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง และที่ไกลๆ ที่รู้จักและคุ้นเคยกับท่าน ทั้งที่มาติดต่อธุระ หรือมานิมนต์ท่านไปงานต่างๆ หลวงพ่อชอุ้มท่านปฏิบัติกิจวัตรของสงฆ์อย่างสม่ำเสมอ มีกำหนดที่แน่นอน หากไม่เจ็บป่วย หรือมีธุระจำเป็นจริงๆ ท่านจะไม่ขาดกิจวัตรเด็ดขาด สิ่งที่หลวงพ่อถือปฏิบัติมาเป็นระยะเวลานานหลายปี โดยท่านถือมั่นมาตลอด ท่านเป็นพระที่เคร่ง หากแม้นว่าวันใดที่ท่านไม่ได้ทำวัด อาจเนื่องจากท่านไม่สบายหรือติดกิจอื่นๆ ตอนเย็นท่านก็จะทำวัดก่อนนอนของท่านเอง โดยก่อนนอน ท่านก็จะสวดมนต์บทต่างๆไปด้วย พร้อมแผ่เมตตาก่อนที่จะจำวัด และอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านถือ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการพูด ท่านได้พูดให้ศิษย์ฟังเสมอๆว่า พูดมากวอนให้จมูกเจ็บ ซึ่งก็หมายถึงการที่เราพูดในสิ่งที่ไม่สมควรที่จะพูด มันก็จะนำเรื่องมาให้ ดังนั้นทุกเช้าก่อนที่จะได้อรุณของวันใหม่ ท่านจะถือเรื่องการพูด โดยที่ท่านจะไม่พูดกับคนอื่น จนกว่าจะได้อรุณหรือบิณฑบาตกลับมาแล้ว หลวงปู่ท่านบอกว่าเป็นการปิดปากตัวเอง ท้ายสุดสุดท้ายนี้ ก็ขอบารมีหลวงพ่อชอุ้มกตสาโร และคุณพระศรีรัตนตรัย ช่วยปัดเป่าคุ้มภัย ให้ผู้ที่ศรัทธาได้ปราศจากโรคภัย มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปทุกๆท่านด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ